ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ เราก็ได้มีเวลามาเฮ็ด อั่น ครัวผักแป้นถุงเนาะค่ะพี่น้อง ผักแป้นถุงดำเราอะนะพี่น้อง อันนี้ เราก็ได้ อั่น มาตัดใบเพิ่นออกค่ะพี่น้อง ผักแป้นถุงดำค่ะพี่น้องนี่ เราก็ได้มาตัดใบเพิ่นออกก็ดึงหญ้าออก เพราะว่าหว่างหั้นน่ะ มันหญ้ารกเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็บ่ได้ดึงออก เพราะว่าเรารดแต่น้ำน่ะนะพี่น้อง ก็รกหญ้ายากแหน่ เพราะว่า เพราะว่าดินมันแน่นน่ะนะพี่น้อง เราก็รดน้ำเลี้ยงไว้แบบว่าบ่ให้เพิ่นตายอะนะพี่น้อง มื้อนี้เราก็เลยได้มีโอกาสมีเวลา เราก็เลยมารกหญ้าออก มันก็รกง่ายเพราะว่าฝนตกค่ะพี่น้องมื้อวานน่ะ เราก็รกหญ้าออก เดี๋ยวเราสิเปลี่ยนถุงดำค่ะพี่น้อง เบิ่งถุงดำก็ขาดเบิดแล้วค่ะ ถุงดำเราก็ขาดเบิดแล้ว เราก็สิได้เปลี่ยนใหม่ นี่เราก็ได้ตัดใบออก รกหญ้าออกค่ะพี่น้อง ผักแป้นถุงดำค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเราปลูกใส่กระถางก็ไคแหน่ค่ะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยได้เปลี่ยนเนาะ มันบ่คือถุงดำน่ะนะ ค่ะพี่น้อง มันไม่เหมือนถุงดำ เพิ่นก็ขาด อันนี้ก็คือต้นอัน อิหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าต้นอิหยัง รวยไม่เลิกหรือต้นอิหยัง ปกติเพิ่นก็ตายแล้วเดะพี่น้อง แต่ว่าหัวเพิ่นยังอยู่นะ เพิ่นก็ เพิ่นก็ขึ้นมาอีก อันนี้ก็คือที่เราตัดออกแล้วจ้ะพี่น้อง เราตัด อั่น ตัดผักแป้นออกแล้ว เบิ่งถุงดำข้อยนี่ ถุงดำข้อยก็ขาดเบิดแล้ว ข้อยก็สิเปลี่ยนถุงดำใหม่ เอาดินใส่ เอาขี้งัวใส่ใหม่ ช่วงนี้มันก็ไคแหน่อยู่ดอก ฝนก็เริ่มตกแล้วนะพี่น้อง ฝนก็เริ่มตกแล้ว เราก็บ่ค่อย อั่น นี่ปานใด ว่างหั้นน่ะมันร้อนคักอีหลีจ้ะพี่น้อง ร้อนคัก นี่ เบิ่งถุงน่ะค่ะพี่น้อง ถุงก็ขาดคักอีหลีค่ะ ถุงดำซุมื้อนี้บ่ค่อยทนเนาะ อายุก็แค่ปีเดียวนี่ล่ะ ก็ขาดแล้วนะพี่น้อง เราก็สิได้เปลี่ยนถุงดำใหม่ เปลี่ยนถุงดำออกก็ใส่ขี้งัวใหม่ นี่เบิ่ง อันนี้คือกันค่ะพี่น้องเบิ่ง ถุงดำก็ขาดเบิดแล้ว อันนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือใบที่เราตัดออกจ้ะพี่น้อง เราสิเอาไปซ่อมใหม่จ้ะ เราจะเอาไปซ่อมใหม่ เอาไปอันนี้ใหม่แล้วก็ เบิ่งได้หลายเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาไปซ่อมไปหยังใหม่ซะก่อน มันก็สามารถที่จะเอาไป อั่น ผัดใส่ไก่ ใส่หมู หรือ หรือบางเทื่อก็ใส่ตับหมูก็ได้จ้ะพี่น้อง ใส่ตับไก่ใส่หยังก็ได้ค่ะพี่น้อง เราก็เอาไปผัด เอาใบเพิ่นไปผัดค่ะพี่น้อง ก็แซ่บเดะใบ ผัดใบผักแป้นน่ะค่ะพี่น้อง แซ่บคือกัน หรือบ่ก็เอาไปทอดใส่ไข่ค่ะพี่น้อง เบิ่งใบเพิ่นก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ แต่ว่าพอเราแต่งแล้ว เราอันนี้แล้วผัดงามเดะค่ะพี่น้อง เราก็ตัดออกเบิดเลยค่ะพี่น้อง บางต้นเพิ่นก็กำลังเป็นดอก เราก็ตัดออกเบิด เพราะว่าถุงก็ขาด เราก็เลยว่าเราสิเปลี่ยนถุงดำใหม่นำจ้ะพี่น้อง เบิ่งถุงข้อยก็ขาดคักอีหลี มันก็แบบว่ามันตากแดดเนาะ มันตากแดดตลอดน่ะนะพี่น้อง ตากแดดตลอด สำหรับ อั่น ไผสิปลูกผักแป้นนี่ข้อยแนะนำให้ปลูกอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ปลูกแล้วเพิ่นก็ปลูกเทื่อเดียวน่ะนะพี่น้อง เราก็ตัดกินใบเอา โอ้ย อันนี้ก็ได้ ตัดกินใบเพิ่นเอาค่ะพี่น้อง เบิ่งถุงดำนี่ ขาดคักอีหลี พู้นน่ะ ขาดคักอีหลีค่ะพี่น้อง นี่อันนี้เราปลูกใส่อันนี้ก็ไคแหน่เนาะ มันก็บ่ค่อยได้เปลี่ยนน่ะนะพี่น้องนี่ ปลูกใส่อันนี้ก็ไคแหน่ เอาไปซ่อมใหม่ สิให้เบิ่ง อั่น แปลง แปลงที่เรา อั่น ตัดเพิ่นแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาใหม่นะพี่น้อง คือแปลงนี่ อันนี้ก็คือ อันนี้เรายังบ่ทันได้ตัดจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้ตัดใบ แปลงนี้ นี่ ส่วนที่เราตัดใบเพิ่นแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ขึ้นมาใหม่จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้เพิ่นก็กำลังสิขึ้นจ้ะ แปลงนี้เราตัดใบเพิ่นออกแล้ว เพิ่นก็ขึ้นมาใหม่ แบบว่าว่างหั้นมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ฝนตกแล้ว เราก็เลยกำลังสิปรับปรุง ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ปรับปรุงไปเรื่อยเรื่อย รกหญ้าออกนำ หญ้าก็รก บางต้นเพิ่นก็เป็นดอกแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นก็มี ค่อยเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง คันว่ามันร้อนแล้วเราก็บ่ค่อยอันนี้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไคแหน่อยู่ มื้อวานก็ฝนตก ผักแป้นเบิ่งอีกแปลงหนึ่ง นี่ แปลงนี้ก็ยังบ่ทันได้ตัดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกเพิ่นก็ขึ้นเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่น ข้อยก็ค่อยเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง ข้อยยังบ่ทันได้อั่นนี่เบิด เฮ็ดไปเทื่อละหน่อยนี่ล่ะจ้า อันนี้ก็เบิ่งเพิ่นก็สิบ่ค่อยอยากขึ้นเนาะ เพราะว่าข้อยเอาอั่น ข้อยเอาครกมาคลุมเพิ่น บัดเทื่อนี้มันก็แดดร้อนน่ะนะพี่น้อง มันแดดร้อนแล้วมันก็บ่ บ่ขึ้นน่ะ แบบว่าคลุมให้เพิ่น ข้อยว่าสิเฮ็ดกุยช่ายขาวลองเบิ่งหั้นนะ บัดเทื่อนี้เพิ่นก็ตาย เพิ่นก็ มันแบบว่ามันใบ ใบไหม้นะพี่น้อง เฮ็ดกุยช่ายขาวแล้วมันใบไหม้แบบว่ามันตากแดดพร้อม เทิงมันก็ร้อนนำน่ะนะ หว่างหั้นน่ะมันร้อนคักอีหลี เพิ่นก็เลยตาย บัดเทื่อนี้ข้อยก็เลยอันนี้ใหม่ นี่เพิ่นกำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังอันนี้ขึ้น นี่ แปลงนี้เพิ่นก็กำลังเป็นดอก เขาก็สิตัดออกเบิดนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยสิไปซ่อมใบผักแป้นก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ